ไปติดตามงานศรีฐานเฟสติวัลกันครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จัดใหญ่กว่าเดิมเสริมวัฒนธรรม แน่นในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงศรีฐานเฟสติวัล บุญสมมาบูชานาค สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อนุรักษ์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและต่อยอดภูมิปัญญาให้ครบถ้วน ยกระดับการจัดงานสู่สากลครับ ที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสิริวัฒน์พินิจพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดอกเตอร์โกเมน กันตะวัฒธิระ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลนครขอนแก่น นายนำสินวิเศษ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และนายเสกสรรศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ร่วมแถลงข่าวการจัดงานประเพณีลอยกระทงศรีฐานเฟสติวัล บุญสมมาบูชานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ที่บึงศรีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น
งานศรีฐานเฟสติวัลบุญสมมาบูชานาคปีนี้ค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งปีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และต่อยอดภูมิปัญญาให้ครบถ้วน ยกระดับการจัดงานจากระดับภูมิภาค สู่ระดับสากล อีกทั้งการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ยังเป็นการร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หกสิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น สถาบันการศึกษาขุมปัญญาแห่งอีสานค่ะ
ด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิยมวงศ์พงคำนะครับ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์กล่าวว่า งานศรีฐานเฟสติวัลนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ส่งเสริมการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการบูรณาการศิลปวัฒนธรรมให้เข้ากับรายวิชาและกิจกรรม ให้เกิดการเรียนรู้และก็ประสบการณ์จริง เราไปฟังเสียงของท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันครับ
สำหรับงานศรีฐานเฟสติวัลเนี่ย โดยหลักการที่มาจากผู้บริหารมหาลัยจากสภาจากท่านอธิการบดีเนี่ย ท่านก็มีบัญชามาว่าเราทำเพื่อนักศึกษา เพื่อชุมชนชุมชนทั้งภายในและก็ภายนอกมหาลัย และเติมคำว่า Creative Creative Economy Creative มันแปลว่ามันใหม่เพราะฉะนั้นงานศรีฐานเนี่ย มันก็จะเป็นงานที่ใหม่เสมอปีนี้ธีมใหญ่ก็คือมูเตลูเพราะฉะนั้นทั้งงานจะเต็มไปด้วยกลิ่นอายของมูเตลูความศักดิ์สิทธิ์ และไฮไลท์ก็คือในวันที่ สิบห้า เนี่ยจะมีการแสดงโขนจากสยาม เราคือคนไทยเราคือสยามประเทศ
กิจกรรมภายในงานค่ะก็จะมีความหลากหลายเพื่อให้ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นชาวจังหวัดขอนแก่นและชาวอีสาน ได้มีโอกาสมาสัมผัสกลิ่นอายงานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามเพื่อสืบทอดอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยและคติความเชื่อต่างๆที่บรรพบุรุษได้ให้เรียนรู้อบรมสั่งสอนสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณโดยยึดถือประเพณีตามที่สิบสองคองสิบสี่เมื่อถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองตามจันทรคติไทย งานประเพณีที่เรียกว่า งานลอยกระทงจะถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่เป็นงานศรีฐานเฟสติวัลบุญสมมาบูชานาคและได้ยกระดับการจัดงานเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งของประเทศค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้มีปฏิทินการท่องเที่ยวปีนี้นะคะขอเชิญค่ะกับศรีฐานเฟสติวัลนะคะ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บึงศรีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ